เอาแม่แม่
พร้อมแล้วบ่ค่ะ
อืมพร้อมแล้ว
ครับ อิมินา สกาเรนะ ตังมุทังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังนะมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเต ติ วิสุงวิสุงรักขณาทายะ
อืมไปจั่งซั้นเนาะบัดนี้
ติสารณี นัสสา ปัญจ ศีลา นิยา จา มา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสารณีนัสสา ปัญจ ศีลา นิยาจา มา ตติยัมปิมะยังพันเต ติ วิสุงวิสุงรักขณา นายะ อิสารณีนัสสะ ปัญจ ศีลา นิยาจา มา
ให้ยังไง สิให้ได้อันศีลบัด อ่าตั้งใจสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิปติ ป
หืม
ฏิภา
อันใดไม่อยู่ในศาลา
ยา
หลายโพด
สัมปติเท ทิยา สัพพะ ทุกขังสัพพะโรคา วินาศายา
เออนั่นละ
ปา
บ่ได้ก็สิทุบทิ้งแล้ว
ริตังมโรธามังคาลัง วิปติปฏิภา ยา สัพพะสัมปติสิทธิ ยา สัพพะพยา วินาสายา ปาริตังมโรธามังคาลัง วิปติปฏิภา ยา สัพพะสัมปติสิทธิ ยา สัพพะทุกขา วินาสายา ปา ริตังวรุณามังคลัง สมันตา จักวาริสุ อาตราคันสันโตเทวตา สัทธัมมังมุนิราชาตา สุนันตุสักขโม คารัง สติกาวิ จารุเป หิริสิการตเต กันตานิเก วิมาเน ทิเประเท จาคาเม ตารุวะนะคานิเกหาวานุ มิเกเต ภุมมาจายันตุเท วา สาลคลามิสเมยะคะคณพนา คา ติคันตา สันติเก ยัง มุนิวรวจานังสาธาวเม สุนันตุ ธรรมสวนะกาโลอายัมพนันตา ธรรมสวนะกาโลอายัมพนันตา ธรรมสวนะกาโล อายัมพนันตา
เสียงดีได้หรอ การอาราธนาอาราธนา ก่อน ฉลองพระพุทธรูปว่าพุทธัสสนกาโลธัมมสวนกาโลสังฆะ ก็จะเปลี่ยนไปตามเปลี่ยนไปตามงานไม่ใช่เหมือนกันเหมือนทั่วไป อารามทุมิเขเต ในอารามแห่งนี้ไม่ใช่ในบ้าน เป็นอย่างนั้น ถ้าเป็น นัก นักปราชญ์ที่ ท่าน จัดเรียงคำขึ้นมาจะได้ รู้ได้เข้าใจ มันจะแตกต่างกันอยู่นิดนึง เวลาสมาทานศีลก็ว่าธรรมดาไม่ต้องไม่ต้องไปว่าอย่างนั้น ไม่ต้องไปพูดเป็น เหมือนเราอาราธนาพระปริตรอาราธนาพระปริตรเล่นเสียงได้เล่นก็ต้องเล่นให้มันถูก เป็นพิธีกรรมพิธีการแล้ว ที่คนที่เขาได้ยินได้ฟังได้เรียนได้รู้ได้ศึกษามาก็จะติเตียนเราได้เป็นอย่างนั้น ทุกคนก็ที่อยู่ในบริเวณนี้ก็ให้ตั้งใจนะตั้งใจสงบกายสงบวาจาสงบ จิต เพื่อรับฟังพระธรรมพระ พุทธมนต์เรียกว่าพระพุทธมนต์ เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพระพุทธรูป ฉลององค์กฐินเป็นงานมงคลเป็นงานอวมงคล ก็จะเป็นบทสวดมนต์สวดพิเศษท่านจะเจริญบทพิเศษในบทสวดมนต์นั้นก็จะมีคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยเป็นคำสอน ท่านจะเป็นทั้งพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมจะอยู่ในนั้นแทรกกันอยู่ จะเป็นคำสอนทั้งหมดเป็นสิ่งที่ดี ชาวพุทธทั้งหลายที่ จะทำการมงคลหรืองานอวมงคลก็แล้วแต่จะได้อาราธนาพระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เราก็ต้องตั้งใจ สำหรับผู้ที่ทำภารกิจอย่างอื่น ถ้าคุยกันได้เสียงเบาๆก็จะดีเพราะว่าจะได้ไม่ได้ทำลายสมาธิของผู้ที่จะเจริญ มนต์นั้นๆถ้าอย่างนั้นก็เหมือนการทำเล่นเหมือนการทำ เหมือนเป็นการทำเพื่อ เป็นพิธีถ้าเราทำเป็นพิธีมันจะไม่ได้อานิสงส์เยอะว่าอย่างนั้น อานิสงส์ของการนั่งฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ก็มีมากมีมากมาย อย่างที่เราได้ตั้งใจมา บางคนอย่างทุกวันนี้มีเครื่องมือสื่อสารเครื่องมือสื่อสารก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของการเจริญพุทธมนต์หรือการฟังเทศน์หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเป็นคนที่มี เป็นคนที่มี เป็นคนที่มีนิสัยที่ได้อบรมมาแล้วก็จะได้ปิดเสียงไว้หรือตั้งระบบอื่นไว้ที่ไม่ให้มีเสียงเพื่อรบกวนสมาธิของคนอื่น คนอื่นที่เขา ที่เขาจะตั้งใจฟังตั้งใจ อันนั้นก็มีอยู่ มีอยู่เราก็จะจะไปทำให้เกิดความ รำคาญเกิดขึ้นจะไม่ได้บุญมากถ้าอย่างนั้น จะเป็นนิสัยเป็นมารยาทอย่างหนึ่งเป็นมารยาททางสังคมอย่างหนึ่ง การ เจริญพระพุทธมนต์ถึงจะได้ สำเร็จ จุดประสงค์จริงๆเพราะว่าจะเป็นคำแต่ภาษาบาลีภาษาบาลีก็ที่ท่านเจริญพุทธมนต์ไปท่านสวดไปเนี่ย พระภิกษุ ท่านได้เรียนได้ศึกษาท่านจะรู้หมดความหมายมันเป็นยังไง อย่างอาเสวนาจะบาลานังขึ้นมาเนี่ยการไม่คบคนพาลเจ้าภาพก็มาจุดจุดไม่ต้องบอกยากไม่ต้องนั่น มาจุดเทียนเป็นอย่างนั้น เวลาท่านทำอะไรยังไงก็ ถ้าเราสวดได้ก็เจริญก็สวดไปตามได้เลย สวดมนต์ท่านไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามโยมสวดด้วย จะเป็นการเจริญสมาธิอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เพื่อฉลององค์กฐินเพื่อฉลองพระพุทธรูป ตามที่เราได้ตั้งตั้งใจไว้ หันดะมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะกะรังกะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิ
เอาผมมีแนวคิดน้ำแข็งผมใจ
ได้ผม
แนวคิดน้ำแข็งผมบ่ แล้วก็เอามือยกออก แนวคิดน้ำแข็งอยู่เนี่ยเนี่ย
การเจริญพุทธมนต์ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดี เราก็ได้บำเพ็ญขันติบารมีความอดทน ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่งว่าอย่างนั้น ความอดทนอดทนต่อความเจ็บความปวด ถ้าเราไม่ได้มานั่งอยู่อย่างนี้ก็ อารมณ์ก็พาไป ทางอื่นก็ลืมความเจ็บปวดไป วันนี้มานั่ง สงบจิตสงบกายสงบวาจาสงบใจนั่งฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ คำว่าเจริญพุทธมนต์ก็คือการทำให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้น มนต์ของพระพุทธเจ้า ที่สวดไปเมื่อกี้นี่เป็น บทธรรมจักรกับวัตนสูตรเป็น สวดบท คำสอนพระพุทธเจ้าบทแรกบทแรกที่พระพุทธเจ้าท่านได้ สอนพระปัญจวัคคีย์ที่ได้ดวงตาเห็นธรรม ที่ป่าอิสิปตนมิคทายวันเมืองพาราณสีตามที่เราได้ เล่าเรียนได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่าน เทศน์ให้ฟังนะ เมืองพาราณสีเป็น เมืองที่ พระปัญจวัคคีย์ไปรวมกันอยู่ที่นั่นก็เลยไปเทศสอนเพราะว่าได้สำเร็จพระอรหันต์ ได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ต้องมีสาวกมีผู้นำมีผู้มีพยานหลักฐานในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ท่านก็เลยไปเทศ ทีนี้ส่วนมากพระภิกษุสามเณรหรือญาติโยมก็ไม่เคยได้ยินการสวด พรหมสิบหกชั้น ปกติก็มีแต่เทวดามี เทวดา หกชั้น ชั้น พรหมโลก บางสำนักท่านก็ไม่ได้สอนกันไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษากันก็ไม่ได้สวด ที่สวดทั้งหมดนี้เป็น เป็น พระมหาสมณเจ้าท่าน รจนา หนังสือหรือการสวดมนต์ สมัยรัชกาลที่สี่ท่านก็ได้ ทำการรจนาและแต่งหนังสือขึ้นมาของคณะธรรมยุต ต้นตำรับก็อยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารสำหรับพระภิกษุสามเณรในเขต ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นก็ว่าได้ในเขตจังหวัดสกลนครอุดรธานีท่านจะเรียนท่านจะศึกษาเรื่องบาลีภาษาบาลี ภาษาบาลีแล้วก็คำแปลแล้วก็การขึ้นต้นอักขระฐานกรทั้งหมดตั้งแต่โน้นตั้งแต่เข้ามา เป็นเป็นนาคก่อนจะบวช ครูบาอาจารย์ท่านจะแนะนำอบรมฝึกปรือสั่งสอนให้เข้าใจ ในหลักของภาษาบาลีก่อน เสียง ขอฐานเสียงเป็นยังไงฐานเสียงเกิดขึ้นจากที่ไหน บางคน สามเดือนหกเดือนถึงจะได้บวชถึงจะได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ทนไม่ได้ก็ออกไปเลย เป็นอย่างนั้น กว่าจะได้บวชได้ทีนี้บวชเข้ามาแล้วก็ต้องฝึกปรือสาธยายให้ได้ สมัยก่อนอยู่ที่วัดทุ่งสว่างหลวงปู่สุภาพท่าน ได้รับการชมเชยจาก ครูบาอาจารย์ทางอื่น เพราะว่าถูกต้องตามอักขระฐานกรมาอย่างนั้นท่านสอนทุกอย่างเลยตั้งแต่การ ไหว้พระสวดมนต์การกราบพระอะไรไปกราบแบบไหนกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์แบบเทพธิดาแบบเทพบุตรท่านสอนหมดทุกอย่าง เป็นเป็นคุณูปการของครูบาอาจารย์เป็นการเอาใจใส่ฝึกปรืออบรมสั่งสอน ให้สัทธิวิหารให้อันเตวาสิกของท่านได้มีความรู้ความสามารถเมื่อไปอยู่ที่อื่นหรือ หรือเป็นพระภิกษุ ขึ้นมาช่วยงานพระศาสนาได้ก็จะได้เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่มีคุณภาพเป็นอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนเราท่องเหมือนเราได้ยินเพราะว่านกแก้วนกขุนทอง สวดไปไม่รู้เรื่องไม่รู้จักความหมาย จิตมันก็จะวุ่นวายทีนี้ สามสิบนาทีก็เหมือนนานเหมือนเราไปฟังในพระสงฆ์สวดมนต์ในบ้าน รู้สึกว่าจะนานมากโดยเฉพาะเจ้าภาพถ้ามีแขกมีอะไรมาเนี่ยโอ้รู้สึกว่าจะกระวนกระวาย ถ้า ไม่มีความสงบเกิดขึ้นนั่งอยู่ข้างหน้าพระภิกษุก็ พลิกไปพลิกมาหรือ ทำกายกิริยาที่วิการไปท่านก็จะหาวิธีลงไม่ใช่ว่าท่านสวดไม่ได้นะ คือการถ้าไม่เคารพในธรรมในส่วนนี้ก็ไม่ได้อานิสงส์ทั้งคนสวดทั้งคนนั่นไม่ได้ว่าสวดให้คน อื่นฟังเราก็ฟัง ฟังโดยโดยสงบจิตมันก็จะได้อานิสงส์มากเลยได้อานิสงส์ได้ผลได้ผลมากได้ผลามากอย่างนั้น การฟัง สวดอะไรก็แล้วแต่เป็นคำภาษาบาลีภาษาบาลีบาลีนี่ก็มาจากแคว้นมคธสมัยพระพุทธเจ้าท่าน สอน พระสาวกในแคว้นมคธเจ้าพิมพิสารเป็นใหญ่ในแคว้นนั้นเราใช้ภาษาบาลีนี่แหละ ทีนี้ภาษานี้ก็เลยหลุดไปตั้ง สองพัน กว่าปีมาแล้ว เราก็เลยเอาภาษาทั้งบาลีทั้งสันสกฤตมาใช้ในภาษาไทยด้วย บางคนถ้าเรียนหลักภาษาเรียนนิรุตติศาสตร์ก็จะได้เข้าใจใน บทจริงๆในในภาษาจริงๆก็จะได้เข้าใจ เหมือนพระท่านสวดไป เข้าใจทั้งหมด ถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าเข้าใจแล้วก็ นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกจะอยู่ในนี้แหละอยู่ในบทสวด มนต์เนี่ยไม่ยากเลย ว่าอย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรา ตั้งใจทำจริงๆอยู่ที่บ้านก็ทำได้สวดได้ไม่ได้ไม่ได้เฉพาะสำหรับพระภิกษุอย่างเดียวการสวดมนต์ก็เป็นการ ทำสมาธิอย่างหนึ่งเป็นการภาวนาอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนที่เราสวดอยู่จิตก็จะ จดจ่ออยู่กับคำสวดนั้นๆจะไม่ได้ วิ่งไปโน่นไปนี่ ว่าจะได้เป็นสมาธิอย่างหนึ่งไม่ได้ เราช่วงเวลาที่เราสวดอยู่เราก็ไม่ได้ทำ ทำกรรมที่ไม่ดีทั้งทางกายทั้งวาจาและก็จิตใจมันจะเสมันจะ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราสวดนั้นๆเพื่อจะไม่ได้หลงไม่ได้ลืม พวกเทวดาที่มี หูทิพย์ตาทิพย์มีอายุยืนยาวมากกว่าเราเนี่ยอย่างที่ท่านว่าไว้ เทวดาชั้นต่ำที่สุดก็อายุ หนึ่งวันของเขาเหมือนกับร้อยวันของเรา ก็เหมือนเหมือนกับร้อยปีในเมืองมนุษย์ในหนึ่งวันของเขาเป็นอย่างนั้น จนไปถึงโน้นแหละมันเป็นภัทรกัปเป็นการนับแบบ คูณไปเลย มัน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  อ่าท่านว่ามันยืนยาวเหมือนเรามีชีวิตอยู่อายุ มนุษย์โลกมนุษย์ในภัทรกัปนี้มีอายุหนึ่งร้อยปี เป็นอย่างมากถ้าใครได้น้อยกว่านั้นก็แสดงว่าไม่ถึงถ้าใครได้มากกว่านั้นก็แสดงว่าได้กำไร อย่างคนทุกวันนี้โดยเฉพาะคนไทย คนไทยประชากรของประเทศไทยเขาเฉลี่ยอายุแล้วแค่เจ็ดสิบสองปีแค่นั้นเอง บางคนยังไม่ถึงเจ็ดสิบสองเลยห้าสิบกว่าๆก็ไปแล้ว ขาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดีตาก็ไม่ดีเขาเอาคืนไปหมด เพราะฉะนั้นเราก็เราก็ ให้ไปในบุญในกุศล ท่านก็บอกไว้ป่าท่านบัณฑิตท่านก็บอกไว้มีทาน มีการให้ทานมีการแบ่งปันผู้อื่นโดยเฉพาะแบ่งปันให้แก่นักบวชที่ไม่มีอาชีพ ไม่มีอาชีพเลี้ยงชีพด้วยคนอื่นพระภิกษุสามเณรอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็ให้ทำให้ทำทุกวันด้วยเหมือนเราเหมือนเราจะทานข้าวเนี่ย ยังมี บุคคลอยู่กลุ่มหนึ่งท่านไม่มีหม้อไม่มีไหไม่มี ไม่มี พืชพันธุ์ธัญญาหารที่จะมาหุงต้มได้ ท่านเรียกว่านักบวชท่านเดินไปบิณฑบาตแล้วก็ทำทาน ทำบุญเรียกว่าทำบุญทำเป็นกิจวัตรเป็นประเพณีเป็นกิจวัตรเป็นประเพณีแล้วตั้งไว้ในใจ เหมือนเราจะทานข้าวถ้าเราไม่ได้ทานมันเป็นยังไง เราต้องตั้งไว้อย่างนั้นถ้าเราฝึกปรือสั่งสอนอบรมลูกหลานก็จะเป็นเนติแบบอย่างขึ้นไปให้เขาได้ทำ ต่อๆไปไม่ใช่หมด ว่ ระหมดสมัยของพ่อของแม่แล้วก็หายไปเลยพระเณรก็อดอย่างทุกวันนี้กัน มัน น้อยไปพระเณรหน้าฐานะตามจำนวนประชากรแล้วก็บวกลบคูณหารไปประชากรในประเทศไทยเจ็ดสิบกว่าล้าน คนมีพระภิกษุสามเณร ทั้งประเทศทั้งนักบวช ที่ไม่ใช่พระภิกษุสามเณรทั้งแม่ขาวแม่ชีก็ไม่ก็ไม่ถึง สามแสนสี่แสนรูป เป็นอย่างนั้น นี่คือเฉพาะนักบวช เราก็ต้องส่งเสริมสนับสนุนตามกำลังตามศรัทธาตามความเชื่อ ไม่ได้ว่าเป็นต้องเป็นวัดป่าหรือเป็นวัดที่เราศรัทธาหรือเป็นครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธา ท่าน นุ่งห่มธงชัยพระอรหันต์ว่าอย่างนั้นเวลาเราจะทำบุญ เวลาเราจะทำบุญ ตื่นขึ้นมาใครอยู่ที่ไหนก็ไปทำตามนั้นเลยทำตามกิจวัตรของตัวเองไม่ไปทำอย่างอื่น ลงมาเราตื่นขึ้นมาต้องไหว้พระก่อน ต้องไหว้พระต้องระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก่อน นอบน้อมแก่พระบรมศาสดาพระพุทธศาสนาก่อนค่อยไปทำธุระอย่างอื่น ก็เป็นกิจวัตรที่พ่อแม่ ปู่ย่าตายายอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่โบราณมาแล้วโดยเฉพาะภาคอีสาน เราจะได้ระลึกถึง เพื่อ เราทำการกิริยาไปหรือตายไปเราจะไม่ได้หลงทำอย่างนั้น บุญกุศลส่วนนี้เราจะส่งเสริมสนับสนุนเทวดาก็จะตามรักษาไปเรื่อยๆจะทำให้อายุยืนยาวไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีมันเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่ง ถ้าเรา พิจารณาดูแล้วเราก็ทำตามนั้น โดยที่มีครูบาอาจารย์ได้อบรมสั่งสอนได้ฝึกปรือ ได้หัดบ่มนิสัยไป ถ้าเราเข้าใกล้พระพระภิกษุสงฆ์เราก็จะได้เป็นคนมีที่อ่าเป็นคนมีที่พึ่ง คนมีที่พึ่งถ้าเราทำความไม่ดีท่านก็จะได้แนะนำอย่างนี้ไม่ดีนะให้ทำ จะได้ อบรมกันจนไป ถึงฝั่งฝันคือพระนิพพานทุกคนที่เกิดมาเนี่ยมี เกิดเป็นมนุษย์มาแล้ว ท่านว่าเป็นเป็นภพเป็นภูมิที่อยู่ในระหว่างกลางจะลงไปข้างล่างก็ได้ จะขึ้นไปข้างบนก็ได้ มีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เป็นผู้พาไปเมื่ออะไรมันประกอบกันไว้ เราก็ยังทำกิจได้ถ้าวันไหนมัน ไม่สามัคคีกัน เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วทีนี้ มีขันธ์ห้า เป็นตัวที่นำ เรียกว่าชีวิต เป็นชีวิตที่ เราต้องทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสูงสุดอย่างที่เรามารวมกันวันนี้ไม่ใช่มาจากใกล้ๆมาจากไกล ตั้งใจด้วย ความศรัทธา ด้วยความศรัทธาเสี สละเวลาเสียสละทรัพย์ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกัน มาทำกิจวัตรของชาวพุทธประจำปีบางคนก็ไปทอดกฐินได้หลายวัดแล้วเราก็จะได้ จะได้บันทึกไว้บันทึกไว้ในจิตในใจในคุณงามความดีใน นั่นแหละเวลาถึงใกล้ถึงการมรณะขึ้นมาเราก็จะได้ระลึกถึงได้ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำสักทีแล้วก็เวลา นั้นมีคนไปเฝ้าไข้มีคนไปให้สติทำทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าคนไม่มีที่พึ่งก็เหมือนเราเรือแตกอะอย่างน้อยๆก็ต้องมีที่พึ่งมีอะไรเกาะไป ถึงจะไม่จมน้ำคนไม่มีที่พึ่งเหมือน ก็ไม่มีที่พึ่งถ้าที่พึ่งอย่างประเสริฐที่สุดก็คือพระพุทธคือพระพุทธเจ้า พระธรรมก็คือคำสอนของท่านพระสงฆ์ก็คือผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้ามีที่พึ่งสามอย่างนี้เราก็จะได้ถึงฝั่งฝันด้วยความปลอดภัย นะเป็นอย่างนั้น ก็ขอฝากแก่ศรัทธาญาติโยมไว้ เพียงแค่นี้จะได้ไปพักไป ทำกิจวัตรของใครของเราไป ขอนิมนต์พระอาจารย์ให้เจ้าอาวาสพูดบ้าง
อาจารย์โยมด้วย